สูเฮ็ดหยังกัน
กำลังว่าจะเข้าไปอ่านหนังสืออยู่ข้างในอะ
เอ้า มันมีหยังแหน่
อ้าว มึงบ่เคยมาบ่
บ่เคย
เออ มา เดี๋ยวสอสู่ฟัง อันดับแรกก่อนที่จะเข้าไปในหอสมุดกลาง นักศึกษาจะต้องสแกนเข้าโดยใช้แอป MyUBU หรือใช้บัตรนักศึกษาในการสแกนเข้า หอสมุดกลางเราจะมีทั้งหมด3ชั้น สำหรับชั้นแรกเลยก็จะเป็นบริการยืมคืนหรือว่าจองหนังสือสำหรับผู้ที่เป็นสมาชิกของหอสมุดกลาง นอกจากนี้ยังมี Edutainment Zone ไว้สำหรับนักศึกษาที่อยากมาคลายเครียดบ่ว่าจะเป็นการเบิ่งหนัง หรือว่าการเล่นเกม สำหรับไผที่ต้องการที่จะสืบค้นข้อมูล ต้องขึ้นไปใช้บริการห้องการเรียนรู้สารสนเทศที่ชั้น2อ๋อ ยังมีโซนไว้สำหรับคลายเครียดที่อยู่ในชั้น3เป็นพื้นที่ให้บริการโสตทัศนวัสดุ ในทุกๆชั้นของหอสมุดกลางสิมีพื้นที่ไว้สำหรับอ่านหนังสือ แล้วก็เฮ็ดงาน นักศึกษาทุกคนสามารถเลือกที่นั่งได้ตามสะดวกเลย ที่สำคัญเลยหลังใช้บริการทุกครั้ง ถ้าเข้าห้องน้ำหลังทำธุระส่วนตัวแล้ว อย่าลืมปิดก๊อกน้ำ เก็บขยะไปถิ้ม แล้วก็ปิดไฟคันบ่ใช้แล้ว มันก็ประมาณนี้ล่ะ
อ๋อ ปะซั้น
โอเคเรา
เดี๋ยวๆๆๆๆก่อนที่จะถิ้มขยะก็ต้องเบิ่งก่อนว่าเป็นขยะประเภทใด เรามารู้จักประเภทขยะไปพร้อมๆกันเลย ถ้ารู้จักประเภทขยะกันแล้วก็อย่าลืมคัดแยกขยะให้ถูกประเภทกันนำเด้อ เพื่อหอสมุดเราสิได้มีสิ่งแวดล้อมที่น่าอยู่มากยิ่งขึ้น